รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการเพื่อชีวิตและสุขภาพ เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้หงจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับโรคยอดฮิตหรือว่าโรคปวดหลังแล้วก็ปวดหัวข้อเข่านะคะ ที่หลายๆคนเป็นตั้งแต่วัยรุ่น แล้วไม่รีบรักษาทำให้เรื้อรังแล้วก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ และวันนี้หงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สโมสรหมู่บ้านวรารม เพราะสถานที่แห่งนี้มีการรักษาโดยวิธี Aqua Aerobic ค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และตอนนี้หงนั่งอยู่กับวิทยากรรับเชิญของเราแล้วค่ะ คุณบุญยฤทธิ์ปิดทับทิม ผู้ฝึกสอน Aqua Aerobic ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมคุณหง
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าครูฤทธิ์นะคะ
ได้ครับผมคุณหง
โอ้โหครูฤทธิ์เดินเข้ามาเมื่อสักครู่เป็นกันเองมากๆเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้เทปนี้เราอยากจะมาพูดถึงเรื่องอาการปวดหลังแล้วก็ปวดข้อเข่าที่หลายๆคนเป็นกันเยอะมากๆค่ะ
ครับผมครับ
อยากรู้จริงๆสาเหตุของอาการปวดหลังก่อนเลย
ครับในยุค
มาจากค่ะ
ในยุคปัจจุบันนี้นะครับอันดับแรกๆนะครับถ้าก็จะมีตั้งแต่กลุ่มวัยรุ่นนะครับเหตุผลนะครับในการปวดหลังนะครับในกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มวัยเด็กเนี่ยครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นนะครับผมคุณหง
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราเล่น iPad อะไรเงี้ยนานๆเราจะก้มเนื่องจากว่านะครับศีรษะของเราเนี่ยจะมีความหนักมาก
อืมจิ้มจิ้มจิ้ม ค่ะ
นะครับและตอนนี้เวลาที่เรายืนหรือเรานั่งตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
การรับน้ำหนักนะครับของกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะรับกันมาเป็นทอดๆซึ่งก็จะ save ได้ดีมากแต่พอเรามาเล่นขออนุญาตนะครับพอเราเล่นนะครับแล้วก็โน้มตัวแบบนี้นะครับขณะนี้ครับแรงดึงดูดโลกนะครับก็จะดึงดูดศีรษะของเราลงไป
อา อ๋อ อืม อืม
ซึ่งน้ำหนักหลายกิโลมากแต่นี้กล้ามเนื้อคอเนี่ยซึ่งเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะๆอ๋อ
ก็พยายามที่จะยกศีรษะไว้สู้กับแรงดึงดูดโลกแล้วก็ลามมาครับมาที่สะบักแล้วก็มาที่แผ่นหลัง
มันจะไหลลงไปเรื่อยๆอืม
นะครับอ่าเดี๋ยวนี้โรคที่ฮิตมากๆก็คือออฟฟิศซินโดรม
อาใช่ค่ะ
อ่าใช่ไหมครับเราก็
นั่งทำงานด้วย แล้วยังมานั่งเล่น iPad อีก
อ่าใช่ครับ เรายกอ่ายกค้างไว้เล่นเกมเพลินๆเล่นมือถืออย่างเดียวเดินอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุมาจาก
ค่ะ
position movement นะครับที่มันผิดปกติไปในการใช้ชีวิตของเรา
ค่ะ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีอาการก็คือตามช่วงวัยหรือตามสภาพของเราก็คือ
อืม ค่ะ
เช่นเราอายุเยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อของเราก็จะเริ่มอ่อนแรงลงบ้าง
อืม
นะครับแล้วกระดูกบางครั้งเนี่ยก็จะมีผิดรูปไปบ้าง
ค่ะ
นะครับมันก็จะมีอาการปวดหลังจากโรคใช่ครับเช่นกระดูกพรุนหรือกระดูกเสื่อมแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นทำให้เราเกิดอาการปวดหลังขึ้นได้
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้จะเป็นอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ สี่สิบ ขึ้นไป
อืม
นะครับสี่สิบ ขึ้นไป ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บางคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอาการพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าคนไม่ค่อยออกกำลังกายเลยเนี่ยห้าสิบห้า
ค่ะ อืม
ขึ้นไปเนี่ยสตาร์ทเนี่ยเริ่มมีแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันแบบเขาเรียกอะไรเหมือนโลกเทคโนโลยีมันเร็วใช่ไหมโลกมันก็เลยวิ่งมาเร็วขึ้นมาถึงวัยเด็กเพิ่มมากขึ้นมาด้วยเดี๋ยวนี้นะครับการผิดการผิดด้วยการเกิดมาจากภาวะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกิดมาก็ดีบางครั้งเนี่ยเด็กเนี่ยกระดูกสันหลังคด
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นเฉพาะโรคแต่อาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคนแต่อีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
position ที่ทำให้มีส่วนของอาการปวดหลังเช่นเราสะพายเป้หนักมากหิ้วของหนักมากข้างนึงตัวเราเอียงเป็นแบบนี้กล้ามเนื้ออีกฝั่งหนึ่งดึงทำให้
ค่ะ ข้างเดียว <laughs> นี่เป็นประจำเลยค่ะ <chuckles>
อ่าอย่างเงี้ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสังเกตไหมเราจะแก้อาการโดยการที่เราอุ๊ยปวดหลังไปนวดหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะสบาย
อ่าพอเราไปนวด
จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ก็ก็ใช่ครับการนวดเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นการคลายกล้ามเนื้อเฉพาะจุดพอเราไปนวดสังเกตไหมพอเรานวดเสร็จแล้วเราจะหายปวดเมื่อยอ่าถามว่าไปนวดดีไหมดีนะครับพอนวดเสร็จแล้วหายปวดเมื่อยแต่อันนั้นถ้าสำหรับผมผมเลือกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอ่าการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุทำอย่างไรก็คือด้วยการสร้างให้กล้ามเนื้อนั้นแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วจะทำยังไงล่ะมันก็จะรองรับการทำงานได้อ่าผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับให้ทุกคนมองเห็นภาพเลยถ้าเราสร้างบ้าน
ช่วยได้ ค่ะ ปลายเหตุอืม ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเราสร้างบ้านเนี่ยนะครับส่วนด้านบนเนี่ยใหญ่มากเลยแต่เราเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยเป็นเสา
งอ <chuckles> หัก
อ่าคิดว่าไม้จิ้มฟันจะรองรับปูนสองก้อนสามก้อนได้ไหม
ค่ะ
อ่าเฉดเช่นเดียวกันกับกล้ามเนื้อของเรากล้ามเนื้อของเราเนี่ยในร่างกายของเรานะครับกระดูกเนี่ยเป็นโครงสร้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
กระดูกเนี่ยที่ตั้งอยู่ได้เพราะว่ามีกล้ามเนื้อและเอ็น
ค่ะ
และกล้ามเนื้อที่เอ็นแข็งกล้ามเนื้อและเอ็นแข็งแรงถึงจะทำให้โครงสร้างหรือการเดิน movement ของเราเนี่ยดีขึ้นมา
ค่ะ
แต่นี้เวลาที่เราใช้ชีวิตปกตินะครับก็คือเราเดินเหินอะไรเงี้ยปกติทั่วไปร่างกายก็รับได้แต่วันหนึ่งคุณไปยกของแสดงว่าเริ่มผิดปกติแล้วเพราะว่าชีวิตปกติคุณยกแค่แขนคุณไง
ค่ะ อา มันมันมา มีน้ำหนักมาถ่วงแล้วอืม
อ่าใช่ครับพอเสร็จแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแอ
ค่ะ
พอกล้ามเนื้อบอกว่าอุ้ยไม่แข็งแรงพอก็กระดูกก็เริ่มทำงานหนักขึ้นเอ็นทำงานหนักขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยครับที่เจองานแบบนี้เราจะรู้สึกเจ็บปวดตามกล้ามเนื้อเขาเรียกว่าบางครั้งเนี่ยเราเรียกว่ากล้ามเนื้ออักเสบเล็กน้อยแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหกล้ามเนื้ออักเสบก็โอ้โหอันนี้เป็นโรคใหญ่เลยไม่ใช่ให้เราเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนอาการปวดเมื่อยแต่อาการแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในกลุ่มของวัยรุ่นหรือทุกวัยถ้ามีการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงอยู่
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
ก็คือทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานนั่นเอง
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะทำงานหนักแค่ไหนเราก็ทำได้ ถ้าเรามี
ค่ะ
training ที่ดี
อื
เนี่ยไหมครับ
ม ค่ะ
แต่ทีนี้เวลาที่คนเราปวดหลังนะครับอ่าผมคุยถึงเรื่องคนปวดหลังในกลุ่มวัยรุ่นก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับหรือออฟฟิศซินโดรมเนี่ยนะครับ เวลาที่เราปวดหลัง เราอาจจะมาจากการที่เราจัดที่นั่งไม่เหมาะสม
อืมเกี่ยวด้วยเหรอคะที่นั่งอ๋อ
อ่านึกออกไหมครับ เกี่ยวครับ สมมุติว่าคุณเล่นคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยคุณนั่งเก้าอี้สูงเลย ผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เก้าอี้สูงปุ๊บ แต่โต๊ะต่ำคุณก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าพอคุณทำแบบนี้หลังคุณก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา
อ๋อค่ะ อา
พอทำงานตลอดเวลา คุณก็พิมพ์งานเพลินมากเลย ลุ้นลุ้นถ้าคนเล่น
<chuckles> สมาธิอยู่ที่งาน
ใช่หรือเล่นเกมเพลินมากเล่นเล่นเล่นอยู่อย่างเงี้ยหนึ่งชั่วโมง
<chuckles>
อาการปวดหลังตรงนี้มันเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหด
ค่ะ
แล้วไม่คลายตัว คือมันหดนานมากเลืย
อ ม
มันก็จะเลยเหมือนกับ
มันไม่มีการแบบยืดคลาย
อ่าใช่ครับถ้าเรา วิธีการแก้ง่าย ๆ มากเลย คุณทำงานไปสักประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที ให้เปลี่ยนอิริยาบถบ้าง
อื
นะครับเปลี่ยนอิริยาบถมี
ม
movement อื่น ๆ บ้าง กล้ามเนื้อจะได้มีการผ่อนคลาย
ค่ะ
ไม่งั้นถ้าคุณก้มอย่างเดียว
อ๋อ
คุณก็จะเกิดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เกิดหดแล้วไม่คลายตัวพอคุณจะยกตัว อุ๊ย แป๊บอ่าเจ็บเพราะว่า
เจ็บ อาเพราะมันนานเกิน
มันมันจะหดแล้วมันจะยืดอีกทีหนึ่งมันรับไม่ทัน
อ
เนี่ยไหมครับกล้ามเนื้อปรับตัวไม่ทัน
ืม ค่ะ
พอปรับตัวไม่ทันก็มีอาการแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีการเปลี่ยนอิริยาบถบ้างเล็กน้อย
ให้เขาได้ยืดหยุ่น
นะครับอ่าใช่ครับ เพื่อให้ร่างกายเราได้ปรับสภาพบางครั้งเนี่ยการจ้องหรือการเพ่งเล็งอะไรนานๆ ก็ทำให้มันคือทำอะไรที่มันมากเกินไปอ่ะมันไม่ใช่สัจธรรมของชีวิต
ไม่ดี ค่ะอา
เนี่ยนะสัจธรรมชีวิตเนี่ยเราต้องเดินทางสายกลาง
ค่ะ
อะไรที่หย่อนเกินไปใช่
พอ ดี
มันก็ไม่ดีตึงเกินไปมันก็ไม่ดีถ้าคุณค่อยๆทำไป
ๆค่ะ
คุณจะทำได้ยาวนาน บางคนชอบคิดว่าเราต้องรีบเราต้องทำแต่พอรีบไปเสร็จแล้วคุณไปเจอปัญหาชีวิตก็คืออุ้ยเจ็บทำได้ไหมทำต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ถ้าคุณค่อยๆทำแต่คุณไม่เจ็บคุณก็ไปเรื่อยๆเหมือนนิทานกระต่ายกับเต่า
ค่ะ ค่ะ
กระต่ายให้หยุดพักเต่าไม่หยุดมันก็ไปของมันเรื่อยๆ
อ๋อ
มันเสร็จแล้วมันถึงเส้นชัยเช่นเดียวกัน
อา โอ้โฮคุณฤทธิ์สอนคติชีวิตด้วย
นะครับ
นะคะ
<laughs> แล้ววันนี้พอพอจากตรงนี้นะครับพอเราเปลี่ยนอิริยาบถ
<chuckles>
พอเปลี่ยนได้แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็น นะครับ
ค่ะ
อันนี้อันวิธีการที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
วิธีการที่สองก็คือ exercise
อืม
อืม exercise ก็ไปออกกำลังกายในวัยรุ่นเนี่ยโชคดีมากๆนะครับวัยรุ่นเนี่ยสามารถเลือกได้ทุกประเภทเลย
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีปัญหาเฉพาะ เช่นเอ่อคุณ เคยอุบัติเหตุมากระดูกเคลื่อน
อา ถ้าร่างกายครบสมบูรณ์
ต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยใช่ คุณถ้าร่างกายสมบูรณ์ คุณเลือกกีฬาชนิดไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้ค่ะ
จะตีแบดก็ได้ฟุตบอลก็ได้ว่ายน้ำก็ได้อะไรเงี้ยแต่ทีนี้การว่ายน้ำเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลดี
ค่ะ อืม
ตรงที่ว่าการว่ายน้ำเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยออกกำลังกายทุกส่วนของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อทุกมัดของร่างกายจะออกกำลังกายหมดเลยพร้อมกันในขณะเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราไปแต่บางคนชอบบางคนไม่ชอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นชีวิตวัยรุ่นเลือกได้
อืม
นะครับเลือกได้เราสามารถไปตีแบดก็ได้ว่าอย่างเงี้ยให้ถือว่าได้ออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่คือในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับคุณผม
ค่ะ คุณฤทธิ์
แต่ถ้า
ค่ะ อยากรู้อีกนิดหนึ่ง อยากรู้ว่าสำหรับคนที่ปวดหลัง
ครับผม
แล้วบางคนปวดข้อเข่า อย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้พูดถึงสาเหตุของปวดข้อเข่าหน่อยค่ะ
ครับ ครับถ้าคนที่ปวดข้อเข่าเนี่ยในกลุ่มของเป็นกลุ่มวัยรุ่น ผมยังพูดในกลุ่มของวัยรุ่นอยู่
ค่ะ
ในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดจากการ อุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บซะมากกว่าเช่นคนที่เล่นฟุตบอล
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้โอ้โหเป็นกีฬาที่ฮิตมาก
อ้อ ค่ะ
ฟุตซอล
อา
แต่สังเกตไหมครับเดี๋ยวนี้โอ้ยเฮ้ยยังเด็กอยู่เลยทำไม
ทำไมเจ็บ
เจ็บเข่าแล้วเพราะอะไรไหมหนึ่งไม่ยอม
อา
warm up ก่อนที่จะออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงปุ๊บอุ้ยอุ้ย
อ๋อ ฉันฟิตฉันฟิตวิ่งได้เลย <chuckles>
เห็นเห็นลูกแล้วเห็นลูกแล้วอยากเตะอยากเตะลงปุ๊บวิ่งปั๊บปั๊บปั๊บเอ็นกล้ามเนื้อไม่พร้อมที่จะทำงานเกิดอาการฉีกขาดเล็กน้อย
มันไม่อื ม ค่ะ
ทีแรกวันแรกไม่รู้สึกอะไรอุ้ยเราก็ยังเล่นต่อไปเขาเรียกว่าเหมือนเราออมเงิน
ค่ะๆ
หยอดกระปุกวันละนิดแต่ออมเงินเนี่ยเราได้เงินแต่นี่ออมโรคครับ
เริ่ม ค่ะ อ๋อ ล
<laughs> ออมโรค
ค่อย ๆ เกิดเป็นโรคเลยทีนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วพอถึงมาวันหนึ่งมันก็บอกมาเลยปุ๊บรับไม่ไหวแล้วนะ
อื
ก็เกิดอาการอักเสบขึ้นมา
ม ก็คือจะจะเจ็บเลย
เป็นแบบนี้ใช่ก็จะเจ็บพอเจ็บมาเสร็จปุ๊บคุณก็จะไปเล่นกิจกรรมนั้นไม่ได้
ค่ะ
แก้ง่ายๆมากก็คือหนึ่งทำขั้นตอนออกกำลังกายของเราให้ครบก็คือมีการอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วมีการยืดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมความพร้อม
ค่ะ ค่ะ อืม
และพอจากพอจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อเราเตรียมความพร้อมตรงนี้เสร็จแล้วเราไปออกเราก็จะไม่เกิดการบาดเจ็บขณะเดียวกันหลังการออกกำลังกายเราก็จะต้องมีการยืดอีกครั้งหนึ่งเพื่อละลายกรดแลคติกกลับบ้านไปกล้ามเนื้อจะได้พักผ่อนและพัฒนาการได้ดี
ก็คือตั้งแต่ก่อนแล้วก็หลังออกกำลังกายอืม
ใช่หลังการออกกำลังกายเนี่ยควรที่จะ stretching หรือยืดกล้ามเนื้อ
บางคนรู้สึกว่าไม่สำคัญ
มากๆเลยใช่ครับ
ค่ะ
เล่นเสร็จแล้วเดินคุยกันหยิบโทรศัพท์เอาขึ้นรถกลับบ้านปุ๊บอุ้ยทำไมปวดตรงนู้นเจ็บตรงนี้
อา อาจริง
อย่างเงี้ยและสุด
ๆสำคัญใช่ไหมคะ?
สำคัญมากแล้วสุดท้ายก็ต้องไปหาหมอนวดบ้างและบางคนก็ต้องไปทำเป็นมากๆกล้ามเนื้อหดเกร็งมากๆต้องไปทำอัลตราซาวด์ครับเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อเชิงลึกเกิดการคลายตัว
อืม ค่ะ
นะครับอีกอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่เป็นมากในสังคมและเป็นกลุ่ม
ค่ะ
<laughs> เขาเรียกอะไรไม่ไม่ใช่ถ้าเป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายทางธุรกิจ
กลุ่มเป้าหมาย <laughs>
<laughs> นะครับแต่ถ้าเราตอนนี้ที่ผมทำทุกวันเนี่ยก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นก็คือกลุ่มผู้สูงวัย
อ๋อ ค่ะ
คือเรามาส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายที่ลดแรงกระแทก
ค่ะ
นะครับและเพิ่มแรงต้านในกลุ่มผู้สูงวัยกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยจะมีอาการปวดหลังมากกว่ากลุ่มวัยรุ่น
อืม ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าด้วยจากวัยของตัวเอง
ค่ะ
พอวัยของตัวเองนะครับผมพอคนเราอายุเยอะขึ้นปุ๊บเริ่มมีหน้าท้องบ้าง
อืม
การมีหน้าท้องนะครับจะทำให้หลังเนี่ยคด
รับน้ำหนักเพิ่มขึ้น <chuckles>
คดเหมือนสังเกตไหมครับถ้ามีเห็นสตรีมีครรภ์นะครับสตรีมีครรภ์เนี่ยโรคประจำตัวคือปวดหลังเพราะว่าท้องจะยื่นขึ้นพอท้องยื่นขึ้นนะครับกระดูกสันหลังจะโดนดึง
ค่ะ ลอ๋อ ค่ะ อ๋อ
กล้ามเนื้อหลังก็จะทำงานหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดอาการปวดหลังนี่คืออันที่หนึ่งจากสรีระของเราอันที่สองพฤติกรรม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อของคุณอ่อนแอนะครับคนแก่เนี่ยก็จะเริ่มเป็นโรคนี้ครับเห็นไหมโรคหลังโก่งหลังค่อมแล้วก็เริ่มอย่างนี้หลังก็จะทำงานหนักก็มีอาการปวดหลังเพิ่มมากขึ้นจากภาวะ
หลังค่อมหลังโก่งค่ะ อืม
ช่วงวัยของเขานะครับยังไม่พอบางครั้งจากโรค
อืม ค่ะ
ไปหกล้มมาโอ้เจ็บกล้ามเนื้อพอหกล้มเดินไม่ได้พอเดินไม่ได้กล้ามเนื้อร่างกายเริ่มอ่อนแอ
ค่ะ
พอเราจะมาลุกขึ้นนั่งแบบนี้ครับกล้ามเนื้อต้องทำงานเยอะพอกล้ามเนื้อต้องทำงานเยอะ รับไม่ไหวกล้ามเนื้อบอกรับไม่ไหวก็มีอาการแสดงปวดหลังเหมือนกัน
ก็คือทั้งปวดหลังทั้งปวดเข่า
ใช่เพราะ
เอา ค่ะ
ตอนนี้มันก็จะมามามาพร้อมกันเลย
อา
พอเริ่มปวดหลังเสร็จ พอปวดหลังคุณก็จะเดินโยก พอเดินโยกมาเสร็จ อาการ
ข้อเข่าก็ไม่ปกติแล้ว
ข้อเข่าก็ไปอีกเพราะว่าคุณลงน้ำหนักไม่เท่ากัน
ค่ะ
พอคนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันคือเวลาร่างกายมันอ่อนแอเนี่ยมันไม่ได้อ่อนแออ่ะเดี๋ยววันนี้อ่อนนิ้วก้อยนะ
ค่ะ
มันก็ค่อยๆทำพร้อมกันนึกออกไหมครับ
อา
พอมันเป็นพร้อม ๆ กันอย่างเงี้ย มันก็จะมีอาการนู่นนี่นั่นตามมา
ค่ะ
แล้วคนที่สูงวัยเนี่ยนะครับ ก็จะมีอาการของโรคข้อเยอะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าภาวะของข้อเสื่อม ก็คือมันจะมีการสึกกร่อน
ของกระดูกด้วย
ของอ่าของกระดูกของเอ็นข้อของเรา
ค่ะ
ก็คือในกระดูกเนี่ยที่มันมีกระดูกผิวบางๆ แต่ละข้อต่อนะมันเริ่มสึกเพราะมันใช้มานาน
ค่ะ
มันสีกันบ่อยๆเงี้ยมันก็สึกกร่อนลงไปตอนนี้มันก็จะเลยเป็นอาการปวดข้อตามมา
อืม ค่ะ อา อย่างงี้เรารู้ถึงสาเหตุของอาการปวดหลังปวดเข่าแล้วอย่างงี้เรามาถึงที่นี่แล้ว
ได้ ครับผม ใช่
เราอยากรู้วิธีการ
ครับผม
Aqua Aerobics มีวิธีการแบบมีประโยชน์ข้อดียังไงที่ทำให้เราหายจากตรงนี้
ครับ ได้ ครับครับครับการเนี้ยเวลาที่อ่าที่ผมทำเนี่ย Aqua Aerobic เนี่ยเหตุผลแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือการออกกำลังกายแบบลดแรงกระแทก
ค่ะ อา
เนื่องจากว่าถ้าเป็นผู้สูงวัยเนี่ยหรือมีการบาดเจ็บมาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามีแรงกระแทก ก็จะทำให้ pressure เพิ่มมากขึ้นอาการอักเสบก็เพิ่มมากขึ้น
ยิ่ง ค่ะ อ๋อ
แต่พอออกในน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ต้องแบกรับน้ำหนักตัวเองมาก
ค่ะ
ทำให้เข่าเนี่ยที่เคยใช้เอ่อออกแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือแค่
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าน้ำมันช่วยพยุง
อ
แรงกระแทกก็ไม่เกิดขึ้น
ืม
แต่ขณะเดียวกันมันมีแรงต้าน
ค่ะ
แรงต้านนี้เองที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง
อืม
แรงต้านจากน้ำนะครับจะมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบองศา
เหมือนเราดันอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
เวลาที่เรา move ไปไงครับเคลื่อนที่ปุ๊บไปข้างหน้าใช่ไหมน้ำก็จะพยุงเราด้วย
ค่ะ อา
พยุงคอยประคอง
ค่ะ
คอยประคองเราขณะที่ประคองเราเกิดแรงต้านเป็นแรงต้านทาน
เราก็ต้องดันด้วยออกแรง
เมื่อ อ่าครับกล้ามเนื้อก็ได้ใช้ใช้แรงขึ้นมา พอใช้แรงเสร็จแต่ขณะเดียวกันไม่มี pressure ที่ทำให้ข้อต่อมีอาการกดทับกัน
ค่ะ ค่ะ
อาการที่จะมาทำให้มันบวมอักเสบอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
มันก็เลยทำให้คนที่มาออกกำลังกายในน้ำเนี่ยในสำหรับคนที่มีอาการปวด
ค่ะ
เรื่องของข้อหรือมีอาการปวดหลังเนี่ยนะครับ ก็จะทำได้ง่าย
ค่ะ
และเวลาทำเนี่ยก็ไม่มีก็จะไม่รู้สึกว่าตัวเองปวด เพราะว่ามันไม่มีแรงกดทับ
อืม
เวลาที่เราออกกำลังกายนะครับ หลักการการออกกำลังกายนะครับ ขั้นต่ำนะสามสิบนาที
ค่ะ
ถึงจะช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าคุณออกกำลังกายขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงได้ นอกจากทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วมันยังมีระบบต่างๆอีก
อ
ระบบต่างๆนี้ช่วยมากเลยตอบโจทย์หลายโรคมาก
ื ม ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจระบบไหลเวียนระบบปอดนะครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แต่ถามว่าเมื่อคุณมีอาการเจ็บ
ค่ะ
คุณอยากเดินไหมหนึ่งชั่วโมง
<chuckles> ก็จะรู้สึกว่า โอ๊ย อิดออดอื
อ่าใช่ไหมแต่ถ้าคุณลงมาอยู่ในน้ำและเดินแล้วคุณไม่รู้สึกปวด
มค่ะ อ๋อ
คุณอยากเดินต่อไปไหม
ก็จะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยมากไม่เจ็บมาก
อ่า อ่าไม่เหนื่อยมากแล้วแบบเราสูงวัยสมมติสมมติเราสูงวัย และเราก็จะมีโรคความดัน โรคความดันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเอาง่ายๆเลย
ค่ะ
แค่เจออากาศร้อนเนี่ย
อา
ความดันก็เพิ่มแล้ว
ค่ะ
แต่พอคุณออกกำลังกายบนบกความดันเพิ่มไหมก็เพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
อ่าคุณก็ปวดเข่าด้วยความดันก็เพิ่มด้วย
อืม
โอ้โหคุณก็แบบ
ยิ่งอึดอัดไปกันใหญ่
อ่าแต่พอคุณลงมาอยู่ในน้ำน้ำก็จะมาซอฟอุณหภูมิความร้อน
ค่ะ อ๋อ ก็มีข้อดีอย่างงี้
ทำให้
ทำให้เราเย็นขึ้น
ความดันของเราอ่าความดันก็เริ่มลดลงมา มันก็ไม่สูงมากจนเกินไปถูกต้องไหม
คือเราจะรู้สึกว่าสบายใช่ไหมคะอืม
อ่ามันก็เลยทำให้กลุ่มคนพวกนี้สามารถออกกำลังกายได้ยาวนานขึ้น
ค่ะ
มันก็เลยไปตอบโจทย์ว่าเออพอมันออกได้ยาวนานขึ้นกล้ามเนื้อก็ทำงานเยอะขึ้น
ค่ะ
พอทำงานเยอะขึ้นก็แข็งแรงเร็วขึ้นนั่นเอง
อืมค่ะอย่างงี้อยากถึงอยากถามถึงความถี่ในการจะต้องมาทำ
เออทฤษฎี
หรือว่าการกายบริหารในน้ำ จริง ๆแล้วทำได้ทุกวันไหมคะ
ครับ
หรือว่าเว้นก็บ้างก็ดี
ความจริงแล้วนะครับ การออกกำลังกายนะครับสำหรับหลักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเราจะออกกำลังกายในชีวิตปกติก็คือวันเว้นวันอาทิตย์ละสามครั้งเอง
ค่ะ อืมค่ะ
นึกออกไหมบางคนเนี่ยจะมีบอกว่าอุ้ยฉันไม่มีเวลา
ค่ะ
ฉันนู่นฉันนี่ฉันนั่นปุ๊บปุ๊บอ่าใช่
อ้างนั่นอ้างนี่ จริง ๆขี้เกียจค่ะ <laughs>
อ๋อถูกต้องครับคุณหง <laughs> แต่ตอนนี้ถ้าเรานะครับถ้าเรานะครับเฉลี่ยชีวิต ถ้าเรารักตัวเราเอง
ค่ะ
นะครับ เราก็เฉลี่ยวันละสามโทษครับอาทิตย์ละสามวันวันละหนึ่งชั่วโมงแค่นี้เพื่อที่จะดูแลตัวเราเอง
แค่นั้นเอง เออทำ
นะครับเพื่อที่เราจะได้แสดงความรักกับคนอื่นได้ยาวนานขึ้น
อ้อ
นะครับผมเพราะ
อยู่ด้วยกันนาน ๆ <chuckles>
อ่าใช่นี่คือชีวิตปกติและพอคุณมาออกอาทิตย์ละสามวัน
ค่ะ
การที่เราทำอะไรมากเกินไปเราก็อุ้ยไม่มีเวลาเราจะไปทำมาหากินอย่างอื่นไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราเฉลี่ยอาทิตย์ละสามวัน วันอื่นก็ทำธุระนู่นนี่ได้หรือเราเดี๋ยวนี้นะครับสถานที่ออกกำลังกายมีเวลาให้เราเลือกในการที่เราจะออกกำลังกายเยอะ
ค่ะ เยอะมาก ใช่ค่ะ
เช่นเปิดตั้งแต่เช้าเราทำเราออกกำลังกายเสร็จตอนเช้าไปทำงานต่อ
อืม ค่ะ อา
อ่าเดี๋ยวนี้เปิดกลางคืน
ค่ะ
มีไฟมีอะไรอย่างงี้ ไม่เหมือนสมัยก่อนโหรุ่นรุ่นยุคหินอย่างเงี้ยต้องไปออกในสนามรอกลางรอเย็นๆเท่านั้นมีเวลาแต่เดี๋ยวนี้มี
ค่ะ อา
period time เยอะมากครับคุณหงทำให้เราสามารถเลือกไลฟ์สไตล์ได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพียงแค่อาทิตย์ละสามวัน วันละหนึ่งชั่วโมงก็สามารถทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นมา
ค่ะ แค่นั้น ค่ะ อย่างงี้อยากถามถึงข้อจำกัด
ได้แล้ว
มีไหมคะ ข้อจำกัดว่า เอ๊ะ ค คนเป็นโรคนี้ไม่สามารถลงได้ หรือว่ารักษาข้อเข่าในน้ำจะไม่ดี หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอ่อในตัวของน้ำเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เกือบทุกโรคเลยนะครับ สามารถที่จะมาลงน้ำได้
ค่ะ
มีอยู่โรคที่ห้ามลงก็คือโรคที่เกิดภาวะติดเชื้อ
อื
หรือแพร่กระจายเชื้อโรคนั่นเอง
ม ค่ะเดี๋ยวติดคนอื่น <chuckles>
นะครับ สมมุติว่า ใช่ครับใช่ครับ และนอกจากที่จะติดคนอื่นแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ด้วยตัวของเขาเองด้วย ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าภูมิตัวเองต่ำหรือมีแผลอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
พอเราออกมาทางด้านนอกเนี่ยครับมันก็จะมีเชื้อโรคตามอากาศ
ค่ะ
เขาก็จะติดเชื้อไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
อื
ตัวของเขาเองนะครับ
ม
ก่อนที่จะมาแพร่คนอื่น ตัวเขาเป็นอันตรายอันดับแรก อันตรายกับตัวของเขาเองเนี่ยครับแต่นี้คนที่เป็นแบบนี้คือกลุ่มไหนล่ะ
อืม ค่ะ
คนที่เป็นโรคแบบวิกฤตมากๆหรือมีแผลเป็นแผลสด
อืม ค่ะ อย่างงั้นก็ไม่ควรลงน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ?
และแผลยังไม่ใช่ครับแผลยังไม่แห้งเงี้ยพวกนี้ยังไม่ควรลงน้ำแต่ถามว่าเฮ้ยเราเดินไม่ได้เลยเนี่ยเราลงน้ำได้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะครับลงได้เราจะเห็นเลยนะครับ
อืม
ใช้ตัวต่อตัวมาประกบเลย
ค่ะ
นะครับ มาจับมาคอยจับช่วยการเคลื่อนไหว
อา
ช่วยให้มี movement เพิ่มมากขึ้น
เหมือนเป็นการกายภาพไปด้ว่ย
ใช ครับ แต่นี้ถามว่าพอเราได้มีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อระบบประสาทก็เกิดการตื่นตัวขึ้นมาพอเกิดการตื่นตัวขึ้นมาปุ๊บอนาคตก็สามารถทำเองได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าตราบใดก็ตามนะ
อืม
พอคนที่สูงวัยโรคหนึ่งของคนที่สูงวัยที่มีมากๆคือโรคอะไรคุณหงรู้ไหม
โรคอะไร โรค โรคแบบว่าปวด
โรคแบบว่าอยู่เฉยๆแล้วก็ลืมทุกอย่างไงครับ
อัลไซเมอร์ เหรอคะ
อ่าถูกต้องโรคอัลไซเมอร์เนี่ยรักษาได้โดยการที่ต้องมี activity activity เท่านั้น
อ๋อ จะช่วยให้เป็นช้าลงด้วย
ใช่ใช่ช่วยชะลอด้วยและช่วยให้ไม่เป็น
ค่ะ
ถ้าอยู่เฉยๆความจำก็เสื่อมลงไป
ค่ะต้องทำนั่นทำนี่
ในเด็ก ในเด็กนะครับคุณหงในเด็กเนี่ยเขาบอกว่าเด็กยิ่งซนยิ่งอะไรครับ
ยิ่งฉลาด
ใช่ เพราะว่าการซนนั้นคือการเพิ่มพัฒนาการ
ค่ะ อืม
ยิ่งมี movement สมองยิ่งทำงานถูกต้องไหมในวัยผู้ใหญ่เนี่ยสมองมันเจริญเต็มที่แล้ว
ค่ะอ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช้สมองมันก็จะ lose ลงไปก็คือสูญเสียนั่นเอง
อ
เพราะฉะนั้นคุณต้องให้ใช้
ืมค่ะ
เฮ้ย เรารักพ่อมากเลย
ค่ะ
รักแม่มาก คุณแม่คะอย่าหยิบตัวนี้ คุณแม่ครับอย่าหยิบตรงนู้น
<chuckles>
นี่คือการทำร้าย
ค่ะ
ให้เขาไม่ต้องทำอะไรสมองก็เสื่อมไประบบประสาทสังเกตไหมตอนเล็กๆโอ้โหหยิบนู่นหยิบนี่กรีดได้ดี แต่พอไม่ได้ทำปุ๊บก็เสื่อมไป
อืม ค่ะ
เห็นไหมผู้ใหญ่คนไหนที่แบบว่าเย็บปักถักร้อยอะไรพวกนี้กล้ามเนื้อมือก็แข็งแรง ระบบประสาทก็ดีอัลไซเมอร์ก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายนะครับ
อืม ดีด้วย
ช่วยทำให้มี movement และช่วยทำให้สมอง และการที่เราทำทุกวันนี้นะครับ ที่เราทำเมื่อกี้ที่ถามผมว่า aqua aerobic เราจะมีการ
ค่ะ
movement เคลื่อนซ้าย เคลื่อนขวาเดินหน้าหลังหมุนบ้าง
เคลื่อนขวาค่ะ
ยกมือ
เพื่อ
สลับข้างนี้เป็นแบบนี้ข้างนี้เป็นแบบนี้
เพื่อให้สมองด้วย
อันนี้ลำอันนี้กวักใช่
ค่ะอืม
ถามว่าชีวิตปกติคุณไปไหมครับเวลาไปห้างคุณก็เดิน อย่างนี้ไปด้วยทำไหม
<chuckles> ไม่ไม่ทำ
อ่าใช่ไหมมันก็แบบอุ๊ยคุณหงเป็นไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับคุณหง
<laughs> ค่ะ
แต่หนึ่งชั่วโมงทุกคนทำเหมือนกัน เราจะไม่รู้สึกว่าเราเป็นตัวแปลกประหลาด
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเราได้ประโยชน์กับสุขภาพของเราครับคุณหง
อืม อันนี้ได้รู้ถึงการเอ็กเซอร์ไซส์การอะไรต่าง
อืม ครับ
ๆ แล้ว แต่ได้ยินมาว่าที่นี่เป็นสระน้ำเกลือ
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับ
มีผลต่อเรื่องของการปวดหลัง ข้อเข่า อะไรอย่างงี้ไหมคะ ช่วยหรือเปล่าคะ?
อ๋อ ไอตัวของสระน้ำเกลือเองเนี่ยนะครับมันถามว่ามันมีผลกับการปวดนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอ่าตัวเนี้ยมันมีตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆแต่ไอตัวปวดเข่าหรือหลังเนี่ยนะครับลงน้ำอะไรก็ได้เดี๋ยวจะบอกอุ้ยต้องลงสระน้ำเกลือนะ
ค่ะ อา
ลงน้ำคลองลงทะเลลงอะไรเงี้ยลงสระคลอรีนก็ได้แต่สระน้ำเกลือเนี่ยทำไมผมถึงเลือกใช้เป็นระบบสระน้ำเกลือ
<chuckles> อะไรได้หมด ค่ะ
จากตัวของผมเองผมป่วย ป่วยโดยการที่ผมเนี่ยนอกจากเป็นผู้บริหารก็คือต้องลงมาปฏิบัติการดูสระมาใส่คลอรีนอะไรพวกนี้ด้วย
ต้องทำ ตอาทุกอย่างค่ะ
เพราะว่าเราเริ่มมาจากที่แบบเออเราทำเองหมด
อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เจอปัญหาครับเราตักคลอรีนเสร็จแล้วเนี่ยสูดเข้าไปพอสูดเข้าไปปุ๊บ
ค่ะ อา
ทำให้ระบบไซนัสของผมเสีย
อ๋อ มัน มันก็ไม่ดีต่อร่างกาย
และ
เพราะมันเป็นสารเคมี
ทีแรกเราก็ว่าเราแข็งแรงแข็งแรงมากเฮ้ยเรื่องแค่นี้เหมือนคนเป็นหวัด
ค่ะ ไม่เป็นไรหรอก
เริ่มก้มหน้าไม่ได้ก้มหน้าปวดขึ้นศีรษะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ดำน้ำไม่ได้ปวดปวดร้าวอะไรเงี้ยครับไปหาหมอครับหมอบอกโชคดีมากเลยที่มาเร็ว
อื
ไม่อย่างนั้นนะต้องผ่าโพรงจมูก
ม ค่ะก็
หมอบอกว่าคุณจะต้องเลิกว่ายน้ำไม่อย่างนั้นเนี่ยไซนัสคุณก็จะอักเสบอยู่อย่างนี้ผมกลับมานั่งคิดโอ้โหกูต้องเลิกว่ายน้ำแล้วกูทำอาชีพนี้
อ๋อ
<laughs> ชีวิตนี่ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายธรรมดาผมทำอาชีพนี้ครับคุณหมอคุณก็ไปเลือกเอาละกันชีวิตคุณกับอะไรเงี้ยผมก็มานั่งคิดผมจ่ายค่ารักษาพยาบาลหกหมื่น
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมคะ? อา อ้อ
มานั่งคิดว่าทำยังไงดีก็เข้าเลยครับพี่กู
ค่ะ
<laughs> พี่กูรู้ทุกอย่าง <laughs> ก็ไปดูเปรียบเทียบนะครับระบบนะครับปุ๊บมีระบบโอโซน
ค่ะ
ระบบน้ำเกลือแล้วก็ระบบคลอรีน
ค่ะ
นะครับ
น้ำเกลือดีที่สุดแล้ว
ถามว่าในระดับโลกเนี่ยนะครับระบบน้ำเกลือเนี่ยฆ่าเชื้อได้ดีมาก
ค่ะ อืม ก็คือเรื่องของฆ่าเชื้อด้วย
แต่ ใช่เป็นเรื่องของการฆ่าเชื้อด้วยและก็เรื่องของเคมีที่ไม่รุนแรง
ค่ะ
นะครับคนที่เป็นผื่นแพ้คลอรีนเวลาลงสระบางคนจะเห็นเป็นผื่นแดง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 คันมาก
อืม ค่ะ
ลงสระน้ำเกลือไม่เป็น
อันนั้นคือแพ้ ไม่เป็นอ๋อ
แบบของผมเนี่ยเสียวฟันมากเลยเมื่อก่อนผมใช้คลอรีนบางครั้งเนี่ยคนไทยปรับสภาพระบบของสระไม่ดีเป็นกรดบ้างเป็นด่างบ้างเสียวฟันแต่ตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะแบบว่ากลางนะ
อา ค่ะ อืม
ทุกวันที่เราทำเนี่ยทำระบบเราก็จะทำแบบเราเช็คน้ำค่าน้ำทุกวันเพื่อให้ค่าน้ำเป็นกลางเพื่อดีต่อสุขภาพของคนที่มาลง
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้นะครับตัวตัวของระบบน้ำเกลือเองเนี่ยกินแล้วเหิดอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะน้อยกว่าคลอรีน
คือทุกอย่างดีต่อสุขภาพมากกว่าใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเลือกใช้ที่เป็นระบบน้ำเกลือ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้อีกอย่างหนึ่งครับคนไทยไม่ชอบที่จะดำแบบผมใช่ไหมครับลงน้ำเกลือไม่ดำใช่แล้วก็เป็นสาย
<chuckles> ไม่ดำอายัง
indoor แบบนี้ครับ
ค่ะ คุณฤทธิ์คะ เราพูดกันมาก็เยอะมากๆ
ครับผมครับ
เลย แต่อยากจะให้คุณฤทธิ์เนี่ยแนะนำท่าที่สามารถกายภาพเองที่บ้านสำหรับการปวดหลังแล้วก็ข้อเข่าสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมครับ ได้ครับผมครับการเอาท่าง่ายๆเลยนะครับที่ทุกคนจะ
อืม ค่ะ บางคนอาจจะมีสระหรือว่าอ่างน้ำอยู่ที่บ้านค่ะ
อ่าเอาเอาง่ายๆเลยเอาท่าแรกเลยนะครับผมขออนุญาตยืนนิดนึงนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะก็ถ้าเราอยู่ในน้ำนะครับเราสามารถใช้มือสร้าง
อา
balance ตัวเราการปวดเข่านะครับเราต้อง train กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังโดยการที่เราถ้าเราแบบว่ายน้ำไม่เป็นเอามือเกาะขอบสระก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ยกขาเตะแบบนี้ ครับอย่ายกเข่าสูงมากจนเกินไป
อา ค่ะยกให้พอด
ถ้าเรายกเข่าสูงีให้เข่าเนี่ยอยู่ระดับเอวของเรา
อืม
ไม่ต่ำมากเกินไปไม่สูงมากเกินไปแล้วพับส้นเท้ามาหาก้นเยอะๆแล้วเตะวักน้ำออกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอเราเตะออกไปปุ๊บกล้ามเนื้อมัดนี้จะทำงาน
อืม
นะครับแต่ถามว่าเตะแบบนี้อยู่บนบกอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อทำงานไหมทำงานมาก
อืม
แต่ถามว่าถ้าเราสูงวัยเราจะยืนอยู่ไหมเนี่ย balance แบบนี้
มันจะปวดมากใช่ไหมคะ?
ใช่ ครับผมและอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือการสร้างกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังให้เรายืนแบบนี้ในน้ำแล้วก็ ยกส้นเท้า
ยกไปหน้าด้วย ไปหลังด้วยใช่ไหมคะอันนี้
ทำทีละอย่างนะครับไปข้างหน้าเตะข้างหน้าสักสิบครั้ง
อา ค่ะ
แล้วก็พักมาพับแต่ด้านหลัง
ข้างหลัง
แบบนี้สังเกตมากเลยนะครับคนทั่วไปนะครับชอบทำผิดนะครับชอบทำแบบนี้
สิบครั้ง
นะครับแบบนี้
อ๋อยกเป็นยกเข่าขึ้นยกข้างหน้าขึ้น
ใช่ใช่ครับอันนี้โดยธรรมชาติเลยนะ เพราะว่าเขาไม่รู้ไง
อ๋อ
แต่ให้เรามีทริคง่ายๆทำแล้วไม่ผิด ให้ก้าวเท้าซ้ายมาทางด้านหน้าให้เกินไว้ ก้าวเท้าขวาแตะไปทางด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และยกขึ้นมาแตะก้นฮะ
อื
อ่าอย่างนี้นะครับ
ม
คุณจะถูกเลย
ค่ะ อืม
นะครับจะค่อนข้างที่จะผิดยากมาก
ค่ะ
นะครับ อันนี้สำหรับของคนปวดเข่า
ค่ะ
ทำนะครับ สมมุติว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่เคยทำเลย เราก็ทำสิบครั้งสามรอบเท่ากับสามสิบ
ค่ะ อืม
นะครับ เสร็จแล้วก็ทำอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าทำไปสักระดับหนึ่งเรารู้สึกว่าอุ้ยกล้ามเนื้อมันชิวๆไว้ว่า
ก็เพิ่มอืม
เราต้องเพิ่มอ่าเพิ่มทีละห้าก็ได้หรือเพิ่มทีละสิบก็ได้ตามอัธยาศัยที่เราคิดว่าเราทำได้
ค่ะ ค่ะ
ต่อมานะครับเป็นการออกกำลังกายที่กล้ามเนื้อหลัง
ค่ะ
นะครับ กล้ามเนื้อหลังนะครับ เราสามารถเกาะแล้วก็แกว่งแบบนี้อืมแต่นี้ให้สังเกตง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีอยู่สองทริค ทริคที่หนึ่งสำหรับคนปกติเตะไปด้านหลังได้สูงเลย
ค่ะ ค่ะ
ยกขึ้นทางด้านหน้าสูงๆและออกแรงกดนะครับ ออกแรงกดเตะขาไปทางด้านหลัง
ข้างหลังไม่ได้ <chuckles>
ผมอนุญาตให้เกาะครับอ่าแล้วเตะขาไปด้านหลังปุ๊บอย่างนี้เลยครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลังบริเวณช่วงเอวของเราซึ่งคนจะปวดเยอะมากบริเวณนี้
ค่ะ อืมตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ยกขาสูงแล้วเตะแกว่งแบบนี้นะครับ เป็นการสร้างกล้ามเนื้อหลัง แต่อย่ามองข้ามเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าท้อง คนที่จะไม่ปวดหลังเนี่ยจะต้องเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย
ไม่มีพุง
ใช่ครับ ถ้าไม่มีพุงก็จะไม่ปวดหลัง
<chuckles> ค่ะ
ถ้ามีพุงก็จะปวดหลังก็คือซิทอัพ
ค่ะ
นะครับ การซิทอัพเนี่ยบางคนเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยมันยากมากมัน hardcore มาก
ไม่ขึ้น <chuckles>
อ่า ผมมีเทคนิคง่ายๆครับนั่งบนเก้าอี้ครับนะครับ
ค่ะ
แล้วมือนะครับจับเก้าอี้ไว้ แล้วก็ยกขา
ค่ะ
นะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยยกขาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็วาง
แค่นี้ก็เกร็งหน้าท้องแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ยกใช่ครับหรือเรานอนหงายนะครับ แล้วก็ชันเข่าขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องยกตัวขึ้นมาโอ้โหเคยเคยเห็นโฆษณาในทีวีไหมโอ้โหซุบ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
แบบนี้
ไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะ
เราทำไม่ไหว วิธีการบริหารหน้าท้องง่ายๆมาก ก็แค่ยกศีรษะขึ้นมา และให้หัวไหล่นะครับพ้นพื้น
อืม
ให้แค่หัวไหล่นะพ้นพื้นแค่นี้หน้าท้องทำงาน
อืม
นะครับ หรือนอนหงายสบายๆใช้การยกขาขึ้นลงแบบนี้กล้ามเนื้อหน้าท้องทำงาน ต้องทำสี่มัดนี้
ค่ะ
คู่กันเสมอ ถ้าเราคิดว่าเราจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังต้องออกหน้าท้อง
อืม ค่ะ
ถ้าต้นขาด้านหน้าก็ต้องต้นขาด้านหลังด้วย
อาก็คือครบ
ต้องคู่กันเสมอเพราะว่ามันทำงานตรงข้ามกัน
ค่ะ
เวลาที่หน้าท้องหดหลังจะยืด เวลาหางหลังหดหน้าท้องจะยืด
อืม ก็คือทำให้มันบาลันซ์ใช่ไหมคะโอ้โฮ
ครับผม ใช่ครับผมไม่งั้นมันจะเป็นโยโย่
อาเอาเป็นว่าวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆแต่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะมาที่นี่หรือว่ามาขอคำแนะนำจากครูฤทธิ์มาได้ที่ไหนคะ
ครับผมครับ <laughs> ครับผมครับ ครับ ได้ครับผมก็อันดับแรกง่ายๆนะครับ ก็มาที่สโมสรหมู่บ้านวรารมนะครับ ก็ถ้าไม่รู้ทางนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เก้า นะครับผมหรือ search ง่ายๆเลยครับ อยู่ที่บ้านหรือแบบอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถ search เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าเรียนว่ายน้ำกับครูฤทธิ์หรือพิมพ์คำว่าครูฤทธิ์ลงไปนะครับ ก็จะเจอในช่องทางของ Facebook หรือ YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ ฝากคำถามไว้แล้วผมก็จะตอบให้
อืม
ห
โอ้โฮ
รือ มีคนที่เชียงใหม่นะครับ มาถามผมเรื่องว่าอยากเรียนลอยตัวทำยังไง
ค่ะ
ผมก็อัด YouTube ให้ครับ
ค่ะ
แล้วก็โพสต์ขึ้นไป แล้วก็แชร์ให้เขาไปบน YouTube แล้วก็ให้เขามาเปิด YouTube แล้วก็ดู
ค่ะ
แล้วก็ส่งให้ในเฟซอย่างนี้ครับ
อ๋อก็คือสามารถมาสอบถามได้ตามช่องทางที่ครูฤทธิ์บอกใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผมถ้าอยู่ไกลก็ทางสื่อ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาเลยครับ
ได้เลย อาได้เลย
<laughs> ครับผม
วัน ยังไงวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณครูฤทธิ์แล้วก็ทีมงาน Aqua Rit Thailand ด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ยังไงวันนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ